สวัสดีค่ะชาวลัคนากุมนะและชาวราศีกุมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเจาะดวงในครึ่งปีหลังนะคะก็คือกรกฎาสิงหากันยานะคะเป็นช่วงที่ดาวการเงินนะคะจะมีการโคจรถอยหลังนะคะร่วมกับดาววินาศก็ถอยหลังด้วยนะจะส่งผลอย่างไรนะคะทิศทางเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามฟังได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะสามารถเช็คดวงจากลัคนาราศีนะคะถ้าท่านทราบนะถ้าท่านไม่ทราบนะคะสามารถที่จะนะคะกดติดตามนะคะแล้วก็แอด ไลน์ แอท hora ห้าเก้า นะคะเพื่อสอบถามลัคนาราศีนะคะข้อมูลที่ใช้ในการสอบถามก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะต้องมีเวลาเกิดนะคะถ้าไม่มีคือผูกดวงไม่ได้นะหาลัคนาไม่ได้นะคะใครมีข้อมูลครบถ้วนนะคะแอดไลน์ไปนะคะแล้วก็บริการไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาเกิดนะคะก็คือต้องดูจากช่วงวันที่เกิดนั่นเองนะคะสำหรับรูปภาพของดวงดาวนะคะในช่วงสามเดือนนะคะอย่างที่บอกนะรูปทรงนะคะตำแหน่งจะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับดาวใหญ่ที่สำคัญของทุกคนนะในทุกๆปีที่เขาจะมีการโคจรก็คือดาวพฤหัสนะคะคือเลขห้าดาวเสาร์คือเลขเจ็ดนะคะแล้วก็ดาวราหูคือเลขแปดนะคะสำหรับชาวกุมนะคะดาวพฤหัสของเรานะปีนี้นะคะจะมีการเดินวิปริตคือเดินย้ายภพบ่อยนะคะเดินหน้าถอยหลังก็ส่งผลให้เรื่องของการเงินนะคะและลาภผลซึ่งเป็นความหมายของพฤหัสของพวกเราอ่ะมันก็ผันผวนไปด้วยนะลองสังเกตดูนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยเกิดความผันผวนในเรื่องของการเงินนะคะแหล่งที่มาทางการเงินลาภผลที่ควรจะได้รับนะคะมีการผันผวนเป็นช่วงๆเพราะว่าดาวพฤหัสเดินไม่ราบรื่นนะคะสำหรับดาวพฤหัสในช่วงสามเดือนนะที่เราจะพูดถึงกันนะคะก็จะอยู่ในภพตนุก็คือทับลัคนาพวกเราอยู่นั่นเองนะณปัจจุบันดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวการเงินลาภผลทับตัวของชาวกุมอยู่นะคะแต่นั่นอีกแหละนะในรายละเอียดแต่ละท่านต้องไม่เหมือนกันบางท่านเฮงมากนะคะเนื่องจากไม่มีดาวคู่ศัตรูตั้งรับในพื้นดวงนะคะท่านก็จะได้รับผลเต็มๆนะยิ่งถ้าทักษะจรมาดีด้วยนะจรปีมาดีท่านก็จะได้เงินนั่นแหละนะคะแต่สำหรับบางท่านที่บ่นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือมันแย่กว่าเก่านั่นเป็นไปได้ว่าคุณมีดาวคู่ศัตรูรออยู่ที่พื้นดวงนะเมื่อพฤหัสไปทับแทนที่จะส่งเสริมมันก็เป็นขัดแย้งนะจะส่งผลในทางตรงกันข้ามนะนั่นเองนะคะดังนั้นพื้นดวงมีผลด้วยนะคะสิ่งที่ทำนายกันใน YouTube เนี่ยเขาไม่อ่านพื้นดวงนั้นเนี่ยอ่านแต่ดาวที่ย้ายนะคะดังนั้นผู้ที่ตรงก็คือผู้ที่ไม่มีดาวคู่ศัตรูรออยู่นั่นเองนะยิ่งบางท่านมีดาวคู่มิตรรออยู่เนี่ยจะดีมากๆจะส่งเสริมมากๆบางท่านพอย้ายปุ๊บนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนเพื่อเป็นทุน ในการใช้ชีวิตในการดำเนินธุรกิจได้ต่อไปนะในขณะที่บางคนกลับเป็นหนี้สินก็ได้นะเพราะว่าพื้นดวงมีผลนะคะสำหรับพฤหัสณจุดนี้นะคะทับลัคนาพวกเราอยู่นะแล้วจะมีการเดินถอยองศานะคะเรียกว่าถอยหลังนั่นเองเปรียบเหมือนนะเราขับรถขนเงินอยู่นะคะจะไปใช้ในจุดจุดหนึ่งแต่เมื่อขับถอยหลังเนี่ย แน่นอนมันก็ต้องมีความล่าช้านะแล้วก็อยู่ห่างจากจุดหมายไปเรื่อยๆนะเพราะมันถอยหลังนะคะณจุดนี้ก็ถือว่าจะถอยหลังเป็นครั้งสุดท้ายได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวกุมนะ มันจะเดินไปข้างหน้านะคะในอีกสามเดือนถัดไปนะคะก็คือ ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะสำหรับณสามเดือนนี้ที่อัปเดตให้นะคะ ดาวพฤหัสจะถอยหลังและดาวเสาร์ก็จะถอยหลังถอยหลังถึงสองดวงด้วยกันนะคะดาวการเงินเมื่อถอยหลังนะองศาก็ลดลงเรื่อยๆนะทำให้การเงินนะคะมีการถดถอยมีการ drop ลงได้นะสำหรับบางท่านนะคะ การเงินถอยลงอาจจะไปได้จากลู่ทางอื่นอาจจะไปได้จากกิจการใหม่อาจจะมีลู่ทางลับๆหรือหนทางอื่นเข้ามาแต่อะไรเดิมๆนะมักจะ drop ลงนะคะสำหรับเรื่องลาภผลสิ่งที่ควรจะได้สิ่งที่ควรจะมีที่เคยมีมาเป็นปกตินะก็จะ drop ลงเช่นกันนะสำหรับบางคนนะคะ ดาวถอยหลังเนี่ยนะในบางท่านถ้าพื้นดวงดีอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะถอยหลังก็คือกลับไปได้เงินเก่านะคะกลับไปยุ่งเกี่ยวกับลาภผลเดิมๆเก่าๆได้นะเป็นเงินสะสมที่ผ่านมาที่ลืมไปแล้วก็ได้นะการได้เงินจากดอกเบี้ยการได้เงินจากปันผลนะคะเงินจากทางไกลเงินจากการย้อนกลับไปจับต้องอะไรสักอย่างไปทำกิจการเดิมหรือสิ่งที่เป็นมรดกตกทอดก็ได้เหมือนกันนะคะเงินเคลมประกันอย่างเงี้ยก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันดาวพฤหัสเนี่ยนะคะจะถอยหลังมาอยู่ในภพวินาศนะประมาณปลายเดือนกันยายนเท่ากับช่วงสามเดือนที่อัปเดตในคลิปนี้นะคะ ถือว่าจะมีกำลังอ่อนลงเรื่อยๆนะ สำหรับการเงินนะต้องบอกว่าบางคนดีนะได้จากเงินเก่านะคะในขณะที่บางคนนะต้องเข้าขั้นที่จะต้องประหยัดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยในสามเดือนนี้นะคะ สำหรับดาวเสาร์นะคะเลขเจ็ดนะก็ถอยหลังด้วยเหมือนกันดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาววินาศนะคะวินาศเป็นเรื่องของ ปัญหาซ่อนเร้นอะไรที่หมกไว้อะไรที่คิดว่ายังไม่เอามาจัดการดีกว่า ทิ้งมันไว้ก่อนหรือบางคนเป็นเรื่องของหนี้สินบางคนเป็นเรื่องของ อะไรที่ซ่อนเร้นความลับของตัวเองก็มีนะคะมันอาจจะเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาได้เพราะมันถอยหลังนะคะแล้วก็ภาระหนี้สินเก่าๆนะอาจจะกลับมาทำให้เคืองใจนะคะหรือมาทวงถามได้นะในขณะเดียวกันในบางท่านนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายหนี้สินนะคะที่มีอยู่นะมันจะมีหนทางออกหรือมีการจบลงของภาระอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากวินาศถอยหลังนะคะนอกจากนี้ถ้ามีโอกาสหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลก็ถือว่าดีการเดินทางเพื่อไปได้งานในที่เดิมนะคะหรือที่ที่เคยไปแล้วนะไปติดต่อลูกค้าเก่าแบบนี้ถือว่าเป็น การเงินที่เข้ามาจากทางไกลได้นะก็ถือว่าจะถูกโฉลกนะคะสำหรับวินาศที่ถอยหลังนะก็อาจจะเป็นเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินที่เขาเรียกว่าเริ่ม รู้แล้วมันรั่วทางไหนก็ไปจัดการสกัดมันได้นะคะก็จะหยุดการรั่วหรือการรั่วลดน้อยลงปัญหาที่คาดไม่ถึงที่เคยเกิดขึ้นรัวๆในต้นปีก็อาจจะ drop ลงได้มาเรื่องดีก็ drop ด้วยเรื่องเสียก็ต้อง drop ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นถือว่าอยู่ในสภาวะ ประคองตัวนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะและเพื่อที่จะรอดาวพฤหัสเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับราหูต้องถือว่าเป็นดาวใหญ่ที่เดินหน้าอยู่นะคะณตอนนี้ของชาวกุมนะคะ ดาวราหูเป็นดาวประจำตัวพวกเรานะคะไม่มีการเดินวิปริตดังนั้นนะคะถึงแม้จะมีกำลังเป็นนิจแต่เดินหน้าตลอดนะคะมักจะ เขาเรียกว่าให้คุณในเรื่องของ ความคิดนะคะให้คุณในเรื่องของไอเดียบรรเจิดให้คุณในเรื่องของ เอ่อการวางแผนได้นะการปรับเปลี่ยนการ เอ่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งอย่างเงี้ยนะสำหรับราศีกุมนะคะนอกจากนี้บางคนมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะในขณะที่ ในบางคนก็อยู่ห่างไกลครอบครัวนะไปเรียนต่อบ้างนะคะเป็นเรื่องการงานที่ต้องไป อยู่ห่างจากครอบครัวเลือกระหว่างงานกับบ้านอย่างเงี้ยนะคะในขณะที่บางคนก็ ดาวตัวเองไปอยู่ในพันธุก็เป็นความเกี่ยวข้องกับครอบครัวแต่เป็นในเรื่องภาระก็ได้บางคนเอาตัวเข้าไปอยู่ในบ้านในครอบครัวบางคนไม่ได้เอาตัวเข้าไปแต่รับภาระมาก็ได้นะคะสินทรัพย์ญาติพี่น้องนะมีความเกี่ยวข้องมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับราหูในเรือนนี้นะก็ต้องระมัดระวังในบางท่านเช่นกันนะคะเรื่องของเครดิตการเงินหนี้สินต้องระมัดระวังนะอาจจะมีเรื่องของหมายทวงหนี้นะคะเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมานะให้รู้สึกหงุดหงิดได้ในตลอดระยะเวลาที่ราหูอยู่ตรงนี้นะถึงมีนาคมปีหน้านะคะอาจจะเป็นเรื่องของเราบ้างแหละบางทีก็เป็นเรื่องของคนอื่นแล้วมาเกี่ยวกับเราก็ได้งดเว้นในเรื่องของการค้ำประกันพวกนี้นะคะเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงนะคะ สำหรับดาวใหญ่นะคะ อาจจะส่งผลประมาณนี้เรื่องดีนะคะก็อาจจะได้มาจากการย้อนหลังนะก็คืออะไรเก่าๆเดิมๆย้อนกลับมาให้คุณประโยชน์นะคะส่วนเรื่องเสียก็ถอยหลังด้วยเหมือนกันก็คือปัญหาอุปสรรค drop ลงนะคะเรื่องของอะไรที่คาดไม่ถึงแบบที่ต้องตั้งรับอยู่บ่อยๆนะก็ถอยหลังด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะประคับประคองไปจนกว่าดาวการเงินจะเดินหน้าอีกครั้งนะคะสำหรับในเดือนกรกฎาคมนะคะดาวศุกร์ของชาวราศีกุมนะคะดาวศุกร์เป็นดาวพันธุสุภะนะคะมาเป็นราชาโชคในภพอรินะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากการแก้ปัญหานะใครที่ทำงานด้าน support ลูกค้านะคะงานแก้ไขปัญหางานซ่อมแซมงานที่ยากที่เหนื่อยนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ราชาโชคในภพอรินะเล็งกับดาวเสาร์ในวินาศนะคะโชคลาภที่ได้มาจาก ความเหน็ดเหนื่อยการแก้ไขปัญหาก่อนนะถึงจะได้นะคะต้องเหนื่อยมากเลยกว่าจะได้มานะหรือว่าได้มาแล้วหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะภาระมารอนะหรือว่าลาภที่ได้มาแบบได้อย่างเสียอย่างมีข้อแม้นะมีเรื่องที่ไม่ชอบไม่อยากทำแต่เอามาให้ทำก็ได้นะคะเอาว่าจะมีลาภเข้ามาแต่ว่ามาพร้อมด้วยอุปสรรคความยากนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมดาวพุธนะคะเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะ มาอยู่ในภพปัตตนินะคะดาวพุธของเราเป็นดาวปุตตะและมรณะนะมาเป็น เอ่อราชาโชคและมหาจักรนะคะมีโชคดีเกี่ยวกับคู่ครองนะคะคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องของ การเป็นราชาโชคนะก็มาเองนะคะในขณะที่มหาจักรก็ต้องลงมือทำนะคะแล้วก็ต้องเหน็ดเหนื่อยแก้ไขด้วยตัวเองนะถึงจะสำเร็จรุ่ล่วงและได้ลาภนั้นมานะคะ ในเดือนกันยายนดาวพุธนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องของปุตตะมรณะมาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดนะคะอยู่ในภพ มรณะมีเกณฑ์นะคะอาจจะเปลี่ยนรถนะคะเรื่องของเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์นะคะ การเดินทางเยอะนะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ได้นะคะหรือใครมีปัญหาความรักก็อาจจะมีการจบลงหรือเปลี่ยนสถานะขึ้นมาได้ในช่วงนั้นนะคะบางคู่เนี่ยอยู่ห่างจากคู่ครองเนื่องด้วยการงานเนื่องด้วยเหตุผล หรือ ถ้าใครยังไม่มีคู่ก็คือคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนเดิมกลับมาเกี่ยวข้องกันนะคะสำหรับดวงดาวในช่วงสามเดือนนี้นะถือว่าการเงินนะคะอาจจะอ่อนตัวลงบ้างแต่ว่าใน รายเดือนมันก็ยังมีดาวเล็กๆที่คอยส่งเสริมและได้ตำแหน่งดีเป็นราชาโชคบ้างมหาอุดบ้างนะคะ ต่อเนื่องกันนะสามเดือนนะคะดังนั้นถือว่าก็มีโชคลาภมาจากหลายๆทางแต่ว่านะก็ต้องควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายและสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นภาระด้วยนะคะสำหรับแนวโน้มและทิศทางของสามเดือนนี้ประมาณนี้และเดี๋ยวฟังใน ภาคสองนะคะซึ่งจะเป็นสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีว่านะจะดีขึ้นกว่านี้ยังไงบ้างนะคะฝากติดตามภาคสองแล้วก็ฝากดวงรายเดือนด้วยขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ